ขวางคือเหมือนไว้วะ
บ่ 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 บ่เอา
เดี๋ยว
ขวาง
เอาแบบนี้แหละ
ห้องแม่
เออ เออ
รถบ่มีกำลังบืนขึ้น
นี่มันกำลังนี่
เอาเท่านี้แหละ สอด สอด สอด
เดี๋ยวไปหาสลิงนำกัน
มันเหนียว ขางละสี่
มันวิธีวินรถครับ
ใบนี่เด้
เน้นใบไม้ให้กันนะ เดี๋ยวหักอีก
ไม้คือกันนะ ผิดแต่ว่ามันหลุดซื่อๆ เอาละ
สลิงออกไปอย่าเที่ยวอยู่
เว้ย เอาไปถึงเบ้น เบ้น เบ้น ไปถึง เพราะว่าครั้งนั้นมันหัก
เดี๋ยว มันเฮี้ยนเหรอ สลิงมันมันเกี่ยวกันบ่
เอาของใหม่ก่อนใส่ตัว
เอาสลิงตัววาง ดึงไว้แล้วมันสิขาด
ไอ้ตัววันดึงมันจะได้ตัวนั้น
ไอ้บอกว่าไปเสียบไว้โตมได้เฮ็ดงานซอยหมู่
มาไหนฮะ
มันต้องเอาซุกฝักเนี่ย
ว่า
ครับผม
โอ้โห แม่นมันขนาด
เพิ่นในยูทูบแม่หัวหน้าเขาถ่ายลงรอบนึงหรอแม่
เว้ย
หมอการวินน่ะ
เออ นี่เอา อันนี้รีวิวช่องเจ้าของต่างหาก
ช่องไหนหัวหน้าช่องพ่อหรอ
ไม่เหมือนกันนะกระดำ
จักเดือนแล้วหัวหน้า
ไปแอปไป มื้อใดก็มีแต่ศัตรูนอนเฝ้ารถ ถ้าไม่จิ๋วก็มาถามว่าบักโทนตื่นไป
เออ พวกกระสอบ
สอบไปก่อนนะ
เดี๋ยวใส่พี่สอดพี่กัน
บ่ เอาเข้าไปถุง
บอกว่าใส่เลย ใส่เลยตัวไหน
ใส่ได้ ใส่ได้กับตัวผมมาเนี่ย เอาใส่กับตัว
สาสามเหรอตัวสากบ่มา สามสาม
ตอนนี้มันสีพวก
เดี๋ยว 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 ถอยขึ้นกัน
เอา
เดี๋ยว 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 เอา
รอดไหลมา
เห็นขาวๆอยู่ยันมา
อีก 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 เอาละ เอาละ
ตัวน้อยนะ
เอาตัวน้อยไว้ข้างล่าง
เอายังไม่อีกเนี่ย
ไปสูงโพด แล้วก็ยังสุกสุกสุก สอบเขาให้ดีนะบ่ เดี๋ยวแจ็คเนี่ย
แจ็คที่มันบ่มี
สุกกระสอบเขาที่กัน นี่นะ เอาเขาไหน เขาไหน
เอาสุกไหน เขาไหน
ที่ดึงเขาบ่ล่ะ
ได้ดึงไป
ฮะ ไม่นะ ฮะ ยกไม้เขาได้นะ มันจะบ่ดึงเขา
ตัวนี้บ่ ยกหัวมาสิ จับมือสิ
เอาความ
เดี๋ยวเราหาสลิงกัน น้ำเลี้ยงก็คือนั่นว่า โอ้ย มันดาก นี่ก็มีคนบ้าน
เอาครับ โอ้ ใช้ได้อยู่เลย โอเค
เอาดาว
พร้อมไป
เล็บก็ก้นได้กับก้นกันนะ
เอารถสิสตาร์ทติดบ่เนี่ย
จังบ่แต้นนั่นแบต
ขึ้นขึ้นขึ้น ใส่ไม่ทั่วก็เป็นขึ้นแล้ว ไปลบสลีออกเด้อ บ่ว่ามันขาดก็ขาดแต่พุ่น มันบ่ยาว โอ้ โอเค